네?
ซออุน ทูยัง
서울 없어요. 매진이에요. 없어요.
없어요。
네.
ลงยางลงนั่น
Temple Temple เอ่อ Tem Temple
아, 네. 예표하세요. 두 분?
ทู
네. 카드 하실 거예요?
ลงชื่อลงชื่อบ่
โคโรนา
ลงลงเบอร์โทรบ่ เก้าหกหนึ่งสี่สามเก้า
เดี๋ยวค่าเขาบ่
คืออย่างวะ
โอ้แม่เขาอยู่
ครับผมตอนนี้ผมก็ถึงวัดซ็อกนัมซาแล้วครับผมวัดในอุลซานนะครับนี่ครับค่าตั๋วคนละ สี่พัน วอนนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่ผิดแผนนะครับทีแรกว่าจะไปโซนนะครับก็ทีนี้รถไฟ เค ที เอ็กซ์ ไม่มีนะครับเพราะว่าช่วงเทศกาล คนน่าจะเยอะเพราะว่าคนเดินทางกลับบ้านครับก็เลยเปลี่ยนแผนการเดินทางนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปวัดนะครับ วัดก็จะอยู่บนภูเขานะครับ เอ๊ะครับประตูทางเข้า ก็สงบครับวันนี้ อากาศก็ดีครับวันนี้ มีแดดออก
มาได้เนี่ย บ้านบ้าน
อ๋อ
เรื่องการเก็บเห็ดแต่เรื่อง
ขับรถขึ้นไปก็ได้เลย
ฮะ
เราขับรถขึ้นไป
มีคนเก็บเห็ดบ่
ว่า หมู่บ้านนี่ฝนตก อากาศก็เลยชุ่มชื้น
เห็ดมีเห็ด
นะครับก็มีน้ำตกด้วยนะครับ น้ำตกไหลลงมาจากภูเขา เป็นน้ำตกเล็กๆให้ล้างมือ โอ้น้ำเย็นเจี๊ยบเลยปะ
เป็นทำไร ทำธุรกิจแล้วบ่
น้ำใส
นี่เห็ด
โอเค
เฮ็ดเฮ็ดไปเกี่ยงของอันเก่า
สวยงามครับบรรยากาศ สงบร่มเย็น
โอเคครับ
วัดป่านะครับผม
ตัดไหม
ซ็อกนัมซา แต่ว่าวัดนะครับผม อันนี้ก็ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับวัดนะครับ ซ็อกนัมซาเนินอุนซอนเน
อ๋อที่วัดไปบวชได้
แต่ว่า
ห้ามไปกุดได้นี่
แต่ว่าผมผมอ่านออกนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร น่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับวัดนะครับ เพราะว่าผม
ทางไปกุฏิครูบาอาจารย์ได้นี่ ที่ยังวัดอยู่เลยเหรอ
อันนี้ก็จะเป็น
เห็นบ่
น่าจะเป็นทาง ทางน้ำไหล
ถ้าทำอะไรยังที่ยังทางไปกุฏินี่
จะข้างยังอะ ไม่รู้ครับ
เพราะวัดป่าทางไปกุฏิยังที่
โอ้งูแล้ว ทางไปหาหน่อไม้ หน่อไม้
มั่วดีทั้ง
ก่อไผ่บักหลาย ก็จะมีน้ำตกด้วยนะครับ ไหลลงมาจากภูเขา มีน้ำตกเยอะมากนะครับผม ระหว่างทางเดินขึ้นไปนะครับ ครับหิน สังเกตว่าจะมีหิน ตามข้างทางที่เดินขึ้นไปจะมีหินวางวางเป็นชั้นๆไม่ได้เกิดเองขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็น คนเอามาวางไว้เป็นความเชื่อ ถ้ามาแล้วก็ต้องเอาหินมาวางไว้ ถ้าใครวางแล้วไม่ร่วงแสดงว่า เป็นคนที่ มีบุญนะครับ ต้องวาง วางชิ้นสุดท้ายด้วยนะครับ วางชิ้นสุดท้ายของหินก็วางต่อๆกันไปแล้วครับ แต่อันนี้จริงไม่จริง อันนี้ผมก็ สันนิษฐานเอา มั่วๆไปหน่อยก็ผมคิดว่านะครับ เดี๋ยวผมจะวางหิน ต้องค่อยๆวาง วางแล้วไม่ให้มันร่วงนะครับ ร่วงไปแล้วครับ ตากล้องครับ แต่ของผมไม่กำลังจะร่วงครับ นะครับ โอเค ได้แล้วครับ บาปเด้อ ไปเฮ็ดให้มันร่วง โอ้ มั่วดี ของ
ไม่
เขาเป็นความเชื่อด้วยเนี่ย
บาปไม่บาป ก็ดูที่เจตนาเราเป็น จิตใจเราบริสุทธิ์คนดีอยู่แล้ว
โอ้ ไม่ได้ร่วมเลย
<laughs> บาป
ไปพ่อแม่พี่น้อง ย่างกันไปเรื่อย นี่ก็เป็นร้านเครื่องรางของขลังนะครับ ร้านเกี่ยวกับเครื่องรางของขลัง สำหรับใครที่อยากจะเช่าบูชา เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยนะครับ Drinking water น้ำดื่ม ดื่มได้อยู่บ่
เอาจริงๆวะเจ้า
แต่ว่าก็ก็เป็นน้ำสะอาดอยู่ น่าจะดื่มได้ ว่าไม่ใช่น้ำสกปรก ก็มาถึงตรงนี้เป็นลานจอดรถของวัดนะครับ คนไม่ค่อยเยอะครับวันนี้ คน มานิดหน่อย
เทศกาลตัวด้วย
นี่ก็จะเป็น น้ำตกนะครับ สวยงามครับผม น้ำตก โอ้ โอเคครับผม ครับ ก็ถือว่าเป็นวัดในพระพุทธศาสนาที่สำคัญแล้วก็สวยงามอีกหนึ่งวัดนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำตกส่วนข้างบนก็จะเป็น ศาลาอาคารของวัดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับผม ครับ ศาลาของวัด ก็ไม่ใหญ่นะครับ เล็กๆแต่บรรยากาศรอบๆสงบแล้วก็สวยงาม วิวเน้นวิวบรรยากาศธรรมชาติ โอเคครับผมเดินขึ้นมาก็จะเจอพระธาตุเจดีย์ อยู่จุดศูนย์กลางของวัดนะครับ ภายในบรรยากาศรอบๆก็จะมี อาคารศาลาประมาณสิบหลังนะครับ โอเค ผม ก็สวยงามครับผม เดี๋ยวผมจะไป ไหว้พระตามศาลาต่างๆนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปไหว้พระครับ เริ่มจาก ศาลาตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นวัดที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมแต่มีความสงบร่มเย็นนะครับ วัดเล็กๆแต่ก็ไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าพระพุทธศาสนาอยู่ที่ใจครับผม ยัง บ่อน้ำล้างมือ ครับผมหลังจากที่ ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วก็จะเดินลงไปนะครับผม บรรยากาศรอบๆวัดก็จะมีประมาณนี้ครับ มีเจดีย์เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็รอบๆเป็นอาคารก็วัดเป็นวัดที่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับก็วัดเล็กๆแต่มีความสงบร่มเย็นสวยงาม มีวิวบรรยากาศธรรมชาติครับผม ก็ถือว่า ได้มาไหว้พระทำบุญอีกหนึ่งวัน ครับภายในวัดเดี๋ยวก็จะมีตู้น้ำด้วย ภายในวัด มีตู้โทรศัพท์ เดี๋ยว โทรหาแม่กัน หรอแม่บอก ได้เลขตัวใดก่อนเนี่ย ห้าแปด ไปหนึ่งตุลาหกสี่เป็นบ่ครับ โอเคครับผมห้าแปดเด้อ โอเคครับ เดี๋ยวเดินลงไปเลยนะครับผม โอเค พบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปต่อไป สวัสดีครับ